สวัสดีครับเทรนเนอร์วิคนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Secretroom นะครับ วันนี้ผมมาในหัวข้อที่ถูกถามไถ่มาเป็นประจำนะฮะ เกือบจะทุกวันเลยเหมือนกันนะครับ ชื่อหัวข้อว่าทำไมผู้ชายชอบให้จับน้องเคตอนนอนนะฮะ อันนี้นะครับความหมายของมันไม่ได้หมายถึงว่าชอบให้บิวอารมณ์หรือว่าไปจับไปนวดไปเล่นให้มันแข็งตัวหรือมีอารมณ์นะครับ แต่เป็นการจับ ก่อนนอนจริงๆนะฮะ จับเพื่อให้นอนหลับจับแล้วก็หลับไปด้วยกันอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งบางคู่รักบางคู่นะฮะอาจจะใช้วิธีการนอนกอดกันนอนจับมือหรือต่างคนต่างนอนนะครับ แต่มันก็จะมีผู้ชายอยู่บางประเภทนะครับ ที่ชอบให้ผู้หญิงเนี่ยใช้มือเนี่ยนะครับ เกาะกลุ่มน้องเคเอาไว้ แล้วเขาก็จะนอนหลับสบายหลับฝันดีนะฮะ แล้วหนึ่งในผู้ชายเหล่านั้นนะครับ ก็คือตัวผมเองด้วยเหมือนกันนะฮะ เมื่อก่อนเนี่ยผมจะคิดอยู่เสมอเลยว่าตัวผมเนี่ยโรคจิตหรือเปล่า หรือแบบหื่นกามมากเกินไปหรือเปล่านะฮะทำไมผมถึงชอบให้สาวๆหรือแฟนผมแต่ละคนเนี่ยก่อนจะนอนเนี่ยผมชอบให้เขาเอามือมา บางทีผมก็จะจับมือเขาเลย จับมือเขาเอามาวางไว้ที่เป้า ให้เขากุมเป้าเราไว้ หรือให้เขาจับน้องเคเราไว้ แล้วผมจะรู้สึกว่าอ๋อมันหลับสบายจัง มันมีความสุขจัง เหมือนได้อยู่ในอ้อมกอดอันอบอุ่นดูในมือของคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วผมก็เลยเชื่อว่าผู้ชายหลายคนที่ มีความชอบเหมือนกันเนี่ยจะรู้สึกในลักษณะเดียวกันนะครับ เมื่อก่อนอย่างที่ผมบอกผมคิดว่าผมเป็นโรคจิต แต่หลังจากที่ผมมาทำงานเป็นเทรนเนอร์วิคเนี่ยนะฮะ แล้วก็มีสาวๆหลายคนเลยสอบถามคำถามนี้มาถึงผมทุกวันเลย ผมก็เริ่มค้นพบแล้วว่าผมไม่ได้เป็นโรคจิตหรือหื่นกามแต่อย่างใด แต่มันก็มีผู้ชายอีกหลายๆคนที่ชอบถูกกระทำแบบนี้จากผู้หญิงที่เขารักนะครับ ผมก็เลยเอา ความรู้สึกผมอะมาประเมินออกมาเป็นเหตุผลนะฮะ เพราะสาวๆที่ถามผมมาส่วนใหญ่มักจะถามว่าทำไมผู้ชายถึงให้ทำแบบนี้ทำไมต้องทำแบบนี้นะฮะ ผมก็เลยเอาสิ่งเหล่านี้มาประเมินออกมาได้ประมาณนี้5ข้อนะฮะที่มาฝากสาวๆกันนะฮะ ข้อแรกนะครับที่ผู้ชายเนี่ยที่เวลาเขาชอบให้ผู้หญิงเราเนี่ยนะครับจับอวัยวะเพศเขาเวลาก่อนนอนเนี่ยนะครับ เป็นเพราะว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยหนึ่งเลยเขามีความหมกมุ่นทางเพศมากพอสมควรนะฮะ ถ้าอย่างสมมติผู้ชายคนนั้นเป็นคนหัวโบราณ เป็นคน conservative หรือเป็นคนเรียบร้อย หรือเป็นคนที่ไม่ค่อยมีอารมณ์ทางเพศ ไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่จะไม่มีอาการนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นผู้ชายที่แบบเนี่ย หมกมุ่นในเรื่องเนี้ยมีความต้องการทางเพศสูง วันๆคิดแต่เรื่องเพศสัมพันธ์ ชอบมีเซ็กส์ชอบช่วยตัวเอง หรือบางคนเป็นผู้ชายเจ้าชู้หรืออะไรเงี้ยเขามักจะชอบใจเวลาที่ถูกผู้หญิงที่เขารัก หรือผู้หญิงที่นอนกับเขา แล้วก็มานอนกลุ่มน้องเคเขาจนหลับไปเนี่ยผู้ชายลักษณะเนี้ยจะเป็นเยอะมากกว่าผู้ชายที่ ไม่ค่อยสนใจในเรื่องเพศหรือไปหมกมุ่นกับเรื่องอื่นมากกว่าเรื่องเพศนะฮะอันนี้คือเหตุผลที่1สำหรับคำถามของสาวๆนะครับเหตุผลที่2คืออันนี้ตัวผมเองเลยนะเวลาถูกจับอะเวลาถูกกลุ่มก่อนที่เราจะหลับสมมติก่อนหน้านั้นเรามีเพศสัมพันธ์กันไปแล้วเรามีเซ็กกันเผ็ดร้อนหวานเจี๊ยบหรืออะไรก็ตามไปแล้วเสร็จพอจะนอนจะหลับเนี่ยผมมักจะหยิบมือของสาวๆข้างๆตัวผมมาแล้วก็วางแปะไว้มันทำให้รู้สึกดีฮะมันรู้สึกว่าเขาอยู่กับเราตลอดเวลาเขาเกาะกลุ่มเราไว้เขาจับเราไว้แล้วเราเหมือนเราอุ่นใจอะฮะพออุ่นใจปุ๊บเราก็หลับได้อย่างสบายใจแล้วก็นอนหลับสนิทฝันดีไม่ตื่นระหว่างคืนนะครับอ่ะอีกเหตุผลหนึ่งนะฮะมันทำให้ผู้ชายเราเนี่ยโดยเฉพาะผู้ชายแบบผมเนี่ยรู้สึกว่าเราเป็นของรักของหวงนะครับสมมุติถ้าผมไปเจอสาวๆคนไหนเนี่ยที่เอามือมาจับโดยที่ผมไม่ร้องขอหรือผมไม่ต้องเอามือเขามาวางแปะที่เป้าผมเนี่ย ผมจะรู้สึกเลยว่าอุ้ยเขาห่วงเราอ่ะเขารักเราอ่ะเขาแบบพอเราจะหลับเรานอนอยู่เขาเอามือมาแปะมาวางตรงนั้นของเราตลอดเวลาเลยเหมือนเขาคอยเกาะกลุ่มเราอยู่ตลอดเวลาเลยมันได้ความรู้สึกแบบเป็นของรักของห่วงรู้สึกได้ใจอะฮะใจมันมาแล้วมันมีความสุขในการนอนในคืนนั้นนะครับ อีกอันนึงนะฮะมันจะทำให้เกิดความรู้สึก อุ่นใจสบายใจแล้วมันหลับง่ายนะฮะคืนไหนถ้าไม่มีคนกลุ่มเนี่ยจะรู้สึกว่า นอนไม่ค่อยหลับคิดนู่นคิดนี่อยู่นั่นแหละแต่พอมีคนมากลุ่มเนี่ยมันหลับง่ายกว่าเดิมมันหลับสบายกว่าเดิมนะฮะอันนี้ไม่รวม กลุ่มน้องเคอย่างเดียวนะฮะอาจจะรวมไปถึงแบบ มานอนกอดด้วยก็ได้มานอนซบหน้าอกก็ได้ซบแขนก็ได้หรือนอนจับมือกันก็ได้มันก็ทำให้เกิดความรู้สึกอุ่นใจให้ผู้ชายรู้สึกอุ่นใจและมีความสุขเช่นกันและผมเชื่อว่าสาวๆหลายคนเหมือนกันก็จะรู้สึกแบบนี้นะฮะ เหมือนกันอีกแบบหนึ่งนะฮะที่จากประสบการณ์ชีวิตผมนะอย่างสมมติถ้าสาวๆมาจับกลุ่มตรงน้องเคเวลาหลับนะฮะบางคนกับแฟนบางคนผมก็ชอบบางทีนอนตะแคงไปแล้วก็ไปกอดเขาหรือเอามือจับหน้าอกเขาแล้วก็เล่นหน้าอกเขาแล้วก็หลับมันให้ความรู้สึกเหมือนเบบีเล่นหน้าอกแม่ตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่นี้คือเล่นหน้าอกเมียเล่นหน้าอกแฟนนะฮะแล้วมันก็จะทำให้ หลับสบายนอนฝันดีเหมือนกันเป็นไปได้อีกแบบหนึ่งนะครับส่วนเหตุผลสุดท้ายก็คือบางทีมันอาจจะเกิดกับผู้ชายบางประเภทที่มีปัญหาชีวิตในวัยเด็กหรือมีปมในวัยเด็กที่แบบขาดความรักความอบอุ่นไม่ค่อยได้อยู่กับแม่ไม่ค่อยได้อยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะว้าเหวอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีพอตอนกำลังหลับเนี่ยมีสาวๆมาโอบกอดมาเกาะแขนหรือมาจับตรงน้องเคหรืออะไรเงี้ยมันทำให้เกิดความรู้สึกสบายใจรู้สึกได้รับการยอมรับแล้วก็รู้สึกว่าเขาได้เป็นที่รักของคนคนนั้นแล้วมันก็เลยทำให้การนอนหลับคืนนั้นเป็นไปอย่างราบรื่นและฝันดีนะครับสำหรับใครที่สงสัยก็ได้คำตอบไปแล้วกับคำถามนี้นะครับผมจะบอกให้เลยนะฮะว่าคำถามเนี้ยผมได้มาจากในกลุ่มลับ Club Gig Secret Room ซึ่งเป็นกลุ่มที่รวบรวมสาวๆผู้มีประสบการณ์มีความรู้มีความสงสัยเข้ามาอยู่รวมกันมากกว่า 6,400 คนแล้วตอนนี้นะฮะถ้าสาวๆคนไหนสนใจอยากเข้าไปอยู่ในกลุ่มลับเนี่ยนะฮะทุกวันเนี่ยสาวๆทุกคนจะเข้ามาร่วมกันแชร์ความรู้มาตั้งคำถามตั้งกระทู้บางคนก็มีรูปภาพมีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังนะฮะเป็นกลุ่มที่มีแต่ผู้หญิงแล้วมันสนุกมากเนี่ยอย่างคำถามเนี่ยเรื่องทำไมผู้ชายชอบจับน้องเคเวลานอนเนี่ยชอบให้ผู้หญิงมาจับอย่างเงี้ย ผมก็ได้มาจากในกลุ่มนี้แหละครับก็เลยเอามาเปิดเผยให้สาวๆได้รู้กันว่ามันเกิดมาจากอะไรเพราะอะไรถ้าใครที่อยากเข้ากลุ่มนี้ก็ดูจบทักไลน์ผมมาได้นะฮะถ้าดูอยู่ใน Facebook นะครับลิงก์ไลน์ผมจะอยู่ข้างบนถ้าคุณดูผมอยู่ใน YouTube ลิงก์ไลน์ผมจะอยู่ข้างล่างสำหรับสาวๆคนไหนนะครับที่ชมผมอยู่ใน YouTube อย่าลืมกด Subscribe ให้ Club Gig ด้วยนะครับรายการ Secretroom ของผมจะมาทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 1 ทุ่มตรงนะครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วเจอกันครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมีปัญหาในบทรักขาดประสบการณ์เรื่องบนเตียงอยากเพิ่มเสน่ห์สีสันให้ชีวิตรักของคุณและคู่ของคุณแฮปปี้มากขึ้น สวัสดีครับผมเทรนเนอร์วิคนะครับบทเรียนของ Bed Bible จะช่วยสอนให้คุณเข้าใจผู้ชายถึงจุดสัมผัสที่จะกระตุ้นเร้าอารมณ์ของคุณและคู่รักของคุณสร้างบรรยากาศให้ห้องของคุณเป็นห้องที่เร้าใจเสื้อผ้าแบบไหนที่แต่งออกมาแล้วมันจะเร้าใจเขา มันจะทำให้เขาอยากกลับมาบ้านอยากกลับมาหาผมมีคำตอบให้คุณผมจะบอกหมดเลยฮะตั้งแต่วิธีการจับยังไงปลุกเร้าอารมณ์ยังไงนะฮะในบทเรียนของผมจะมีรายละเอียดต่างๆที่สาวๆบางคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนผมจะมีชาร์ตมาให้คุณดูว่าน้องเคผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ย13 แบบรูปทรงเขาเป็นยังไงแต่ละทรงของน้องเคเนี่ย จะสามารถมาประกอบในท่ารักแบบไหนในบทเรียนของผมก็จะบอกว่าจุดไหนบ้างที่คุณจะเกิดความรู้สึกนอกจากท่าทางลีลาต่างๆแล้วเนี่ยเทคนิคเล็กๆน้อยๆหลายๆอย่างที่ผมเก็บมาฝากกันเนี่ยมันจะช่วยให้คุณและคู่ของคุณแฮปปี้และมีความสุขในเกมรักมากขึ้นนะครับผู้หญิงเนี่ยมีสิ่งนี้ไว้มีความรู้ในเรื่องเหล่านี้ไว้มันเหมือนเป็นอาวุธครับให้ความรักของคุณเนี่ยมันฉ่ำหวานอยู่ตลอดเวลานะฮะสำหรับใครที่รู้สึกว่าความรักมันจืดชืดลงแล้ว บทรักมันเริ่มห่างหายไปแล้วมาพบกับผมใน Bed Bible แล้วคุณจะเรียกชีวิตชีวาในชีวิตรักของคุณให้กลับมาใหม่ให้สดชื่นแจ่มใสซาบซ่าน อันเนี้ยมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ผู้หญิงทุกคนควรรู้แล้วควรจะมีนะฮะ คัมภีร์แห่งเสน่หาอันนี้ Bed Bible นะฮะฝากให้ติดตามกันนะครับ